อร่อยไหมคะอองซู
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้นั่งกินกับใครอะคะเนี่ย
อันนี้เหรอคะ กิ๊กค่ะ
อ้าวกิ๊ก
กิ๊กค่ะ
ไม่ใช่สามี
ต้องก่อนจะเปลี่ยนชามมีต้องเปลี่ยนกิ๊กก่อนนะคะแล้วก็เลยเรียกกิ๊กก่อนค่ะ
อืม โอ้โห ฟิลเตอร์จะให้แจ่มๆนะว่าไงมิตรนี่ใครอ่ะ
เอี่ยมมาเนี่ย เอี่ยมมากินจานนี้เอี่ยมมาอองซู
อืม
อืม น่าจะเอียงอยู่นะคะ
ถ้าไม่เอี่ยมเดี๋ยวอองซูพี่พี่ไม่เอาแล้วจะไปต้าพ่อแม่อองซูแล้วหาเลี้ยงไม่ไหว
คือคืออะไรนะอ๋อนึกว่าจะไปปล่อยนึกว่าจะให้องซูกินกินคลีน
กินแต่ละจานโอ้โห ช้างหัวตามนะ
โอ้โหนี่ดูถ้วยเขานะคะ แตกต่างกับสาเขามากเลย แล้วก็นี่ค่ะ ถ้วยเล็ก
เดี๋ยวเบื้องอีกถ้วยหนึ่งค่ะ
อุ้ยโอ้เขาทำเป็นถ้วยเล็กอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็ทำเป็นแบบว่าถ้วยเล็กเหมือนกันแต่ว่าข้างในน่ะลึกมาก
พี่นั่งก็ ใช่ค่ะ
ลึกมาก ค่ะแล้วพี่นิ่มนะคะ โอ้ยเอาไม่เป็นไรค่ะพี่พี่เขากำลังเคี้ยวอยู่
เพิ่งอีกไหมคะ
อ๋อนั่งกินกับกับกับแฟน
อันนี้นะ
อ๋อเป็นกิ๊กกันเหรอคะ
อุ้ยอุ้ย มกอลัม
เอ้า เอ้าอีเปียวนั่งกินอยู่มองหันเอ้าไอ้สินไปไหนอะ
มา
ฮะ
ยังไม่มามั้งครับ พี่เซ็งเหรอ
จริงนี่เอง
ไม่รู้ใคร
เนื้อบางหัว
โดนโดนไล่ไปนั่งอยู่คนเดียวไม่รู้จักนะคะ
โอ้ มันเป็นบ้าเลยมั้งคนเขาก็เลยไม่อยากจะดูมันแล้ว
นั่งร่วมโต๊ะไม่ได้
อ๋อคุยกับกูก็ได้ไม่เออคุยกับอาก็ได้ไม่มีใครคุยอาจจะพูดไม่สุภาพหน่อยเพราะว่าเราเป็นกันเองนี่คือหลาน เป็นหยัง มึงมานั่งอีหยังผู้เดียวเนี่ยกูถามมึงเนี่ย
บ่ต้องเว้า คือจั่งหมู่สิรังเกียจ ผมไปนั่งนำหมู่หั้น
อ่า
ไหลคือจั่งท่าทางสิรังเกียจผม
บ่
ยัง
เขาไล่มึงติ
ครับแล้วมึงไล่ออกมาเนี่ย
ไปไล่หลานอามดหลานอาหม่ำได้ยังไงไปไล่ได้ยังไง
จักผมผิดอิหยังอะ ไปนั่งใกล้ๆแล้วรังเกียจทั้ง
เขาว่ามึงเป็นพี่บ้าเด่นมอ
ลางมื้อก็หายลางมื้อก็เป็น ก็เป็นลางมื้อ
มันก็สมควรแล้วเขาไล่มึงน่ะ
มื้อมันก็มื้อมื้อนั้นเป็นมื้อนี้ก็เซาแล้ว มื้อนั้นนี่ ยังเลี้ยงของหวานอยู่นี่บ่ฮักกันเลยมื้อนี้
ผู้ใดผู้ใดเดี๋ยวนี้
มันยังเลี้ยงของหวานเขาเลยเมื่อวานมื้อก่อนเนี่ย
อืม ขี้ฟ้องนะมึงนี่ขี้ฟ้องนะ
บ่บ่ได้ฟ้องหรอกไปนั่งแล้ว
ดูมึงแต่งตัวดิดูมึงแต่งตัวดิ ไปจะให้กินบ่
เป็นหยัง
ไม่ต้องกินแล้วมั้งมึงแต่งตัวมึงเป็นบ้าแล้ว
ในหนังยังคักกว่านี้ตัว ผมซ้อมไว้
ไอ้ เอียงก็
ในหนังและในละครก็ยังคักกว่านี้ยังบ่ว่าผีบ้ามาแต่งเล่นอยู่ในบ้านซิว่าผีบ้า
โอ้นี่มึงซ่อมบ่เนี่ย
ซ้อม
โอ้โหคนในบ้านตายแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วดูดิอ่านมึงมึงเด้อ นี่นะดูเขานะคะนู่น ไม่มีใครชอบเลย เนี่ยก็ไปรวมกลุ่มกันหมดเลย แม้กระแม้กระทั่งเมียมึงนะเนี่ย
เลิกกันแล้ว
โอ้เขายอมรับว่าเป็นเมียด้วยอ๋อที่มึงที่ที่
ไม่อยากหอก
โอ้เขาเยอะ
เป็นซูเปอร์แมน
อ๋อเขาเขายอมรับว่าเป็นเมียมึงเป็นบ้าเพราะเมียมึงนี่บอก
หลายอย่าง บ่รังเกียจกันเฮ็ดหยังอยู่รักกันอยู่นำกันตัว
มึงก็มึงก็เบิ่งสภาพมึงที่แบบว่าเขาสิ
แต่มันผมไปอีกนะเดี๋ยวจะบอกให้คุณ
ไปไปเออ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 กลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลยไป
ไปไล่ออก
เอา บอกกลับบ้านไปใส่ระเบิดนี่
เอาใครอ่ะ
ไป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 ไกลๆค่ะ
ใครใครเห็น
ไปเลยค่ะ
ไม่รู้นะพี่อยู่นอกข้างนอกไปนั่งโน่นเลย
น้ำน้ำน้ำเยอะค่ะ
ไม่รู้ใคร
โอ้ยเนาะ
โอ้
เอ้ยเอ้ย
โห
มัน บักเตา บัดสิฮอได้บ่นี่เอาปิดกระหังอะไม่ใช่ซุปเปอร์แมนแล้วไปแล้ว สรุปแล้วบ้าทั้งบ้านนี่ล่ะ